เราผ่านกรีนมากๆนะครับคือวง Shazam ขอมาว่าขอมาว่าทำเป็นเคยมือเลย Can you speak Thai? Yes, ได้ speak ไทยได้นิดหน่อยได้ครับผม ได้ ชอบคนไทยเหรอ คนที่ไหน ถ้าลังเลอย่างนี้เริ่มจะไม่ใช่คนนะครับ อ่ะน้องๆ นอกจากจะทำผมแต่งตัวแบบเกาหลีแล้วหน้าเราก็เกาหลีมากๆนะครับ เป็นเกาหลีเหนือนะครับเกาหลีใต้เกาหลีใต้เนาะ อะไรนะ
เกาหลี
เกาหลีน้องพาคนนี้ไปนอนก่อนที่ว่าเหนื่อยไงเต้นมามากจะเพลีย เราชื่ออะไรครับ
ไม่ได้ทำร้ายหนู
ชื่ออะไรนะ ฟอเรสชื่อและหน้าตาหน้ามีความอนุรักษ์ธรรมชาติมากนะครับถามตอนนี้นึงเรา cover เป็นวงอะไร เป็นวงจากเขมรนะครับ เจ้าหน้าที่ครับจับตรงนี้ไปนอนเลยครับ เรา cover วงอะไร ทีน็อป ทีท็อป คอเรียน แล้วรู้สึกยังไงกับ ได้ cover ในวันนี้ป้ายทำสูงขนาดนี้ปิดหน้าพิธีกรเลย หรือไม่ก็หาอะไรคุมพิธีกรไปเลย ดูจากการแต่งตัวก็พิธีกรก็ชนะอยู่นะครับ ยังไงครับวันนี้
ก็ทำเต็มที่มากๆครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทางบ้านช่วยโหวตด้วยนะครับครับผมพวกเราชาวแซม cover ทีท็อปครับรอบนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
เราเป็นอะไรครับเราเห็นเราร้อง ออฟแยกลูกแล้ว
ผมจะบอกว่ารอบชิงจะทำให้เต็มที่ผมพูดผิดขอโทษ
อ๋อรอบชิงจะทำให้เต็มที่
แน่
แมนคนอีสานแมนบอ
เห็นแล้ว
โอ้แล้วแต่สิเกาหลีเนาะ กลับมาที่น้องป่านะครับทำไมจัดแต่ฟันบนฟันล่างทำไมไม่จัดครับ ตอนนี้ฟันบนมันเข้าไปแล้วนะครับแต่ข้างหน้ายังอยู่นะครับขอนะครับเอาข้างล่างเข้าก่อนนะครับโอเคนะครับน้องป่านะครับ อ่ะจุดเด่นของทีมเราเราคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของทีมเรา
กูไม่น่าถ่ายคลิปกูไม่น่าถ่ายคลิปเลยอะ
จุดเด่นของทีมเรา
ก็เป็น ความสนุกสนานแล้วก็ความรักในตัวศิลปินที่ทำให้เราทำออกมาได้ดีครับ
คนนี้เป็นอะไรครับเศร้าเหรอครับ เราซึ้งเหรอ ซึ้งตื่นเนาะเอาฝั่งนี้พูดได้ไหมครับพูดได้นะพูดไทยได้นะครับ ผมเราเป็นสีอะไรครับ ตอนไปย้อมนี่มันไปย้อมเองหรือใครบังคับย้อมหรือเปล่า สีอะไรครับ เป็นสีสะเกตนะครับเจ้าหน้าที่ครับขอยาสลบนะครับไม่ไหวแล้ววงนี้นะครับเป็นสี ยังจะสีสะเกตอยู่เหรอ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ สีนี่เป็นสีเงินคือเรา โคบตาม
โอ๊ยแกน้ำตาไหล
ก็คือเขาทำเป็น ครับแล้วศิลปิน ลักษณะการแต่งตัวนี่ประมาณนี้ครับ นี่อยู่บ้านแต่งตัวแบบนี้ เดี๋ยวนะครับอะไรนะครับ อยู่บ้านมากกว่านี้เหรอครับ ที่บ้านแนะนำให้อยู่ในบ้านอย่างเดียวอย่าให้ออกไปไหนนะครับ ถามฝั่งนี้มากดีกว่าแฟนคลับมาเยอะเลยขอเสียงแฟนคลับหน่อย ออกแนวมีน้ำมนต์นะครับโดนน้ำมนต์แฟนคลับเยอะขนาดนี้บอกอะไรถึงแฟนคลับหน่อยที่เขาอุตส่าห์มาเชียร์เรา เดี๋ยวนะครับทางโน้นครับแฟนคลับอยู่ตรงนู้นครับถ้าบอกไปพี่ได้ยินครับได้เสียงนิดนึง
ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ น่ารักทุกคนครับ
เป็นไงครับ เพิ่งรู้ว่าคนหน้าตาดีพูดแค่นี้ก็กรี๊ดแล้วพิธีกรพูดตั้งแต่เช้าไม่มีใครกรี๊ดสักแอะเลยนะครับ ไม่ต้องดัดฟันบน อ๋อต้องดัดฟันบนถึงจะกรี๊ดเหรอ พี่ขอดัดฟันล่างเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เอาลืมเลยเห็นไหมตรงนี้เต้นตลอดแต่พี่งง อ่ะอะไรครับ ฟังไม่ได้รบกวนสัมภาษณ์กันเองอยู่กันเองแล้วคุยกันเองเลยครับ และนี่ก็คือวงที่มีชื่อวงว่า Shazam Shazam นะครับนอกจากแฟนคลับติดตาม Shazam แล้วนะครับรบกวนเหล่าพิธีกรติดตามพิธีกรบ้างนะครับแล้วก็ใครที่ชอบ
หวยเนี่ย
Shazam เข้าไปโหวตนะครับแฟนคลับอย่าลืมโหวตลืมไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืมนะเข้าไปที่ oishidrink.com/coverdance ไปโหวตให้ทีมนี้ได้เข้าไปสู่รอบชิงถ้าอยากให้ทีมนี้ได้เข้าสู่รอบชิงกรี๊ดดังๆ